สวัสดีครับพบการรีวิวสินค้าใหม่ๆ เช่นเคยจากเว็บไซต์ thailightshop.com นะครับ วันนี้ทางร้านมีไฟฉายรุ่นใหม่ของ Fenix เข้ามาจะรีวิวให้ดูเป็นไฟฉายในตระกูล TK Series ของ Fenix นะครับรหัสรุ่นจะเป็น TK20R UE นะครับ ตัวนี้มีความพิเศษนะครับ เป็นไฟฉาย tactical ของ Fenix รุ่นหนึ่งที่น่าใช้งานมากๆ แล้วก็ที่สำคัญออกแบบมาได้อย่างสวยงาม แล้วก็มีความพิเศษมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆ เกริ่นให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าสังเกตตัวรหัส TK20R เนี่ย R คือ rechargeable ก็คือหมายความว่า มันเป็นไฟฉาย tactical ที่ชาร์จได้ในตัวมันนั่นเองนะครับ เพราะว่าปกติแล้วไฟฉาย tactical หลาย ๆ รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อ Fenix หรือบางรุ่นของยี่ห้ออื่น ๆ ก็ตาม ถ้าเป็น tactical บางทีไม่ได้ชาร์จในตัวนะครับ ต้องถอดถ่านออกมาชาร์จบ้าง หรือของ Fenix เองเนี่ยบางรุ่นก็ถอดถ่านออกมาแล้วจะมี ตัวถ่านจะมีช่อง USB เสียบชาร์จที่ตัวถ่านอีกทีนึง แต่มันเป็นไฟฉาย tactical นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่รุ่นที่ชาร์จได้ในตัวนะครับ ยกเว้นตัวนี้ที่เป็นมีรหัส R ต่อท้ายตัวนี้นะครับ TK20R แล้วก็ UE นะครับ UE น่าจะหมายถึง Ultimate Edition นะครับ ตัวนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราดูหน้ากล่องแพ็กเกจก่อนครับ มันจะเขียนว่า Desert ตัว Camo Tactical Flashlight เป็นพูดง่ายๆว่าเป็นไฟฉาย Tactical ลายพรางทะเลทรายนั่นเองนะครับ สังเกตว่าสีเขาจะเป็นออกลายพรางทะเลทรายออกน้ำตาลสวยงามเลยนะครับ มีลายพรางรอบตัวไฟฉายเลย เป็นสีพิเศษที่ทาง Fenix เขาทำมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจึงเอามา unbox เพื่อที่ทำรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ และจริงๆมันก็มีสีอื่นออกตามมาทันกันพอดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีก 3 สีนะครับ เดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูเลยนะครับ สวยทุกสีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น บอกก่อนว่าใครที่เป็นไฟนักสะสมไฟฉายนะครับ ใช้งานด้วยสะสมด้วย อยากเก็บให้ครบทุกสีให้รีบเก็บในช่วงที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ เพราะว่ามันจะมาครบ และหลังจากนั้นมันก็จะทยอยหมดทีละสีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบสีไหนมากกว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้พลาดนะครับ โอเค เรามาดูคุณสมบัติอื่นๆกันบ้างนะครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับว่าไฟฉายรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ชาร์จได้ในตัวผ่านช่องชาร์จ USB Type C นะครับ แต่เป็นระบบ Hidden Charge นะครับ ก็คือจะมีวงแหวนหมุนปิดช่องชาร์จตัวนี้อยู่ซ่อนอยู่นะครับ เวลาเราจะชาร์จเนี่ยเราก็คลายวงแหวนตัวนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะดูตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เราเห็นตรงคอมันเนี่ยที่เป็น ขีดๆตรงนี้เราสามารถที่จะหมุนคลายมันออกมานะครับ ค่อยๆหมุนคลายออกมานะครับ เราก็จะเจออย่างแรกนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพอร์ตชาร์จที่เป็น USB-C นะครับซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็ หมุนกลับไปฝั่งตรงข้ามก็จะเจอตัวนี้เป็น LED indicator เวลาแสดงสถานะขณะชาร์จ แล้วก็ขณะใช้งานได้ด้วยนะครับ นี่แหละครับตรงนี้แหละที่เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ออกแบบมาสำหรับช่วยให้ในการป้องกันทั้งฝุ่นและน้ำเข้าตัวไฟฉายได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ตัวจุกยาง USB เหมือนรุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ ตัวนี้ออกมาได้อย่างสวยงามด้วยนะครับ โอเค ส่วนอื่นที่เห็นก็ body อย่างที่บอกนะครับ เป็นสีลายพรางทะเลทราย แล้วก็มีคลิปเหน็บมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้สวิตช์กดเขาดีไซน์ใหม่นะครับ เป็น Flexi Sensor Control Switch นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่า มันใช้งานยังไง ใช้ง่ายยังไง แล้วก็ที่สำคัญมันเป็นสวิตช์ที่ถูกจดสิทธิบัตรโดย Fenix เองเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ unbox ตัวไฟฉายให้ดูก่อนนะครับ ว่าข้างในเขามีอะไรให้บ้าง แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นพวกการใช้งานตัวไฟฉายนะครับ นี่นะครับกล่องแพ็กเกจจะเป็นกล่องแพ็กเกจใสแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวไฟฉายนะครับ เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองให้ดูก่อน แล้วก็ที่สำคัญคืออุปกรณ์ที่เขาให้มาภายในกล่องตัวนี้นะครับ เปิดออกมาด้านนี้นะครับ ก็จะเจอพวกคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้ นะครับ อ๋อ ตรงนี้มีตัวนี้ด้วยนะครับ ตัว สายคล้องมือนะครับ สายคล้องไฟฉาย แล้วก็อะไหล่ยางโอลิสำรองนะครับ สายชาร์จ USB แบบ Type C นะครับ ตัวนี้เป็นหัว Type C นะครับ แล้วก็ซองไนล่อนของ Fenix ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นซองของ Fenix เองนะครับ สวยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ส่วนถ่านเนี่ยจะอยู่ใน body ไฟฉายอยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ สิ่งที่เราจะเห็นแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยหยิบมานะครับ ตัวนี้นะครับ อีก 3 สีนะครับ ถ้าเราวางเรียงกันจริงๆ ก็คือพวกง่าย body เดียวกันไซส์เดียวกันแต่ต่างกันที่ การเคลือบตัว anodize สีออกมานะครับ สวยงามแตกต่างกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีออกโทนเขียวหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นออกสีเทานะครับ ตัวนี้ออกสีเทานะครับ สวยคนละแบบนะครับ เห็นไหมฮะ สีเทา ตัวนี้ออกสีทองเขาเรียกว่าสีแทนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ City Grey นะครับ ตัวนี้นะครับ City Grey นะครับ ตัวนี้เป็นสี Tropic นะครับ สีว่า Tropic ส่วนตัวนี้จะเป็นสี desert camo นะครับ ก็คือตัวนี้จะเด่นสุดตรงที่ว่าเขาทำเป็นสีพิเศษนะครับ และที่สำคัญทุกตัวเนี่ยจะมีมาพร้อมหัว crown สแตนเลสนะครับ แต่ทั้ง 3 สีที่เป็นสี body สีล้วนเนี่ยหัว crown จะเป็นสีดำนะครับ สังเกตนะครับ ตรงหัว crown ต่อสู้เนี่ยที่เราเห็นขอบด้านบนเนี่ยเอาไว้สำหรับกระแทกนะครับ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ tactical สำหรับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่ใช้ในเชิงต่อสู้เนี่ยเขาได้ใช้ตัวนี้ในการกระแทกนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีประโยชน์มากนะครับสำหรับไฟฉายแนวนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันต่างอย่างหนึ่งของตัว Camo Desert ตัวนี้นะครับ ก็คือหัว crown เขาจะเป็นออกสีทองแดงนะครับ จะเป็นรุ่นเดียวที่เป็นสีทองแดง เพราะว่าทำให้มันกลมกลืนกับตัว body นั่นเองทำให้สวยงามมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นชอบสีไหนรีบจองได้เลยนะครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นก็มาไม่เยอะนะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้ Camo Desert นะครับ อยากให้ เห็นตัวจริงมากสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ มองรอบๆเลยนะครับ จะเห็นลวดลายที่เป็นลายพราง แล้วก็สลับกับสีออก ทองแดงนะครับ ตัวนี้สวยมาก คลิปเหน็บก็จะเป็นสีทองแดงนะครับ ตัวนี้ แต่ตัวอื่นจะเป็นคลิปเหน็บสแตนเลสดำนะครับ ตัวนี้เป็นออกทองแดงนะครับ สวยมากที่มันต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือคลิปเหน็บนั่นเองนะครับ สีจะไม่เหมือนกับของตัวที่เป็นสีล้วนนะครับ แต่ว่าฝาท้ายสวิตช์ท้ายอะไรทุกอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับ หลอดที่ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นหลอด Luminus SST 70นะครับ เป็นหลอดที่ให้อุณหภูมิแสงขาวอยู่ที่ประมาณ 6,500 เคลวินนะครับ หรือ 6,500K นะครับ แสงพุ่งดีมากนะครับ ตัวนี้ตัวสเปคลืมบอกไปว่าความสว่างของเขานะครับ 2,800 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ 2,800 ลูเมน ระยะพุ่งตามสเปค 465 เมตรเลยนะครับ แม้จะ หัวไม่ใหญ่มาก แต่ว่าหัวเขาก็จะใหญ่กว่าไฟฉาย body รุ่นทั่วไปนะครับ ระยะพุ่งเขาจึงทำได้ดีเพราะว่าโคมเขาเป็นโคมอลูมิเนียมผิวเรียบด้วยนะครับ ตัวนี้คือแสงจึงพุ่งได้ดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกตอนต้นเมื่อกี้นะครับว่ารุ่นนี้ ทาง Fenix เขาดีไซน์ตัวปุ่มกดกับตัวเนี่ยเขาเรียกว่า Flexi Flex โทษนะครับ Flexi Sensor Control นะครับ คือตัวนี้ มันจะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเป็นลูกบิดนะครับ เป็นลูกบิดสำหรับเลื่อนโหมดโฟไฟฉายได้นะครับ จะมี 3 โหมดแบบ 3 แบบนะครับ ก็คือซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นเขาเรียกเป็น tactical mode นะครับ ตัวซ้ายสุดตรงนี้ tactical mode ตรงกลางจะเป็นเขาเรียกว่า duty mode นะครับ ส่วนขวามือจะเป็น lock out mode นะครับ ไว้สำหรับล็อกปุ่มกดไฟฉายนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลย ปุ่มนี้ไว้ล็อกนะครับ ที่เหลือ duty mode เนี่ยง่ายๆเลย duty ก็คือเป็นโหมดใช้งานทั่วไปเรานี่แหละ จะมีระดับแสงให้เราเลือกใช้งานได้ทั้ง 4 ระดับแสงนะครับ low medium high turbo นะครับ แต่ถ้าเป็น tactical mode tactical เนี่ยหมายความว่าเราสามารถเปิดใช้งาน turbo ได้ทันที และ strobe ได้ทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น tactical mode จึงมีแค่ 2 แสงเท่านั้นก็คือแสงเทอร์โบสว่างสุด และก็แสงกระพริบ strobe แบบสว่างสุดเช่นกันนะครับ เลือกได้เลยโดยการ หมุนตัว Flexi Sensor Control ตัวนี้นะครับได้เลยนะครับ ที่ผมบอกว่าตัวนี้แหละเป็นระบบที่ทาง Fenix เขาเพิ่งจดสิทธิบัตรไปว่าเป็นระบบที่เขาคิดค้นมาเพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้งานไฟฉายสไตล์ Tactical มากขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้ ส่วนตัวปุ่มหลักเนี่ยก็เป็นปุ่ม สวิตช์กด control สำหรับเปิดใช้งานเปิดปิดทั่วไปนะครับ เป็น tactical switch นั่นแหละครับ ก็คือคำว่า tactical switch ปุ่มนะก็หมายถึงว่าเราสามารถกดค้างครึ่งจังหวะเพื่อเปิดใช้งานแบบ momentary on ชั่วคราวได้นะครับ กดค้างแสงติดปล่อยนิ้วแสงดับแบบนี้เรียกว่า momentary on ตัวปุ่มกดตัวนี้ก็ทำมารองรับเรียบร้อยแล้ว หรือเรากดลงไปจมสุดดังคลิกก็จะเป็นการคลิก on เปิดใช้งานแสงยาวไปเลย กดคลิกอีกทีหนึ่งก็ off ปิดใช้งานไฟฉายไป คล้ายๆ ปุ่มกดของรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็ไฟฉายรุ่นเนี้ย ท้ายกระบอกจะไม่สามารถวางตั้งได้ เพราะว่าเขาดีไซน์สวิตช์กดให้กดใช้งานแบบมือเดียวได้เลยง่ายๆ แบบนี้นะครับ เน้นการใช้งานแบบนิ้วโป้งกดแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกนิ้วหนึ่งเราอาจจะใช้การเลื่อนตัว Flexi Sensor Control ตัวเนี้ยในการเลือกโหมดการใช้งานว่าเราจะเลือกใช้งาน Tactical Mode หรือว่า Duty Mode หรือว่า Lockout Mode นะครับ โดยมันจะมีขีดสีขาวอยู่ตรงกลางตัวเนี้ยเราสามารถบิดไปตามตำแหน่งที่เราต้องการเลือกโหมดใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับ โอเค นี่คือคร่าวๆนะครับ ส่วน ตัวนี้แบตเตอรี่ที่เขาแถมมาภายในนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เนี่ยเราเปิดฝาท้ายมาครับ ให้ดูตัวฝาท้ายมันก่อนด้านใน ดีไซน์มาสวยมากเลยครับ ไม่เหมือนรุ่นอื่นครับ ฝาท้ายตัวนี้มีการยิงเลเซอร์ข้างในด้วยตรงแผ่นตัวโลหะข้างในว่า TK20R UE นะครับ เห็นไหมครับ Fenix นะครับขั้วที่เห็นเนี่ยเป็นแผ่นขั้วลบนะครับกลมๆทองๆที่เขายิงเลเซอร์ลงไปเนี่ยเป็นแผ่นขั้วลบนะครับนี่แล้วก็สัมพันธ์กับนี่แผ่นกั้นขั้วแบตนี้เวลาใช้ก่อนใช้งานให้เอาออกได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ที่เขาแถมมานะครับก็คือเป็นแบตของ Fenix นะฮะรหัส ALB ARB โทษนะครับ ARBL 21 5000 V เวอร์ชัน2.0 ก็คือแบต 21700 ความจุ 5,000 มิลลิแอมเหมือนกับรุ่นที่แถมไปในไฟฉายหลาย ๆ รุ่นของ Fenix ที่เป็นตระกูลใช้ 21700 นั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นเวอร์ชัน2.0 แล้วเป็นแบตที่ถูกพัฒนามาโดย Fenix ให้มันดีมากประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ ออกแบบมาสำหรับไฟฉายพวกรุ่นตระกูลพวกนี้โดยตรง เพราะฉะนั้นมันจึง support การเช็คระดับแบตเตอรี่ ระดับฟังก์ชันแสงเทอร์โบได้อย่างครบถ้วนนะครับ แต่ถ้าไปใช้แบต 21700 ที่ไม่รองรับเนี่ย ฟังก์ชันที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช้งานไม่ได้ เช่นโหมดเปิดโหมดเทอร์โบไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ เขาก็จึงแนะนำให้เราใช้แบตเตอรี่ให้ตรงรุ่น หรือว่าความจุที่สูงพอการจ่ายกระแสที่สูงพอนะครับ เพื่อเปิดใช้งานเทอร์โบได้อย่างยาวนานเหมือนที่ตามสเปคเขาระบุไว้นั่นเองนะครับ ทีนี้พอเรารู้ว่าไฟฉายมีโหมดการใช้งานอะไรแล้วนะครับ สิ่งที่อยากให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือโหมดที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ มันมีโหมดหลักก็คือ tactical mode เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ duty mode อย่างที่บอก แล้วก็ lockout mode เห็นไหมครับ ตรงนี้เกิดจากการที่เราหมุนตัวเจ้า Flexi Sensor Control ตัวที่อยู่ท้ายปุ่มกดตัวเมื่อกี้นะครับ โดยที่ว่าในโหมด tactical หรือว่าโหมดยุทธวิธีเนี่ย จะมีแสงระดับ 2 แสงที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือแสงเทอร์โบ 2,800 ลูเมน แล้วก็strobe กระพริบทันที 2,800 ลูเมนเหมือนกัน สังเกตว่าเทอร์โบเนี่ย 2,800 ลูเมน ถ้าเราเปิดต่อเนื่องนะครับ ได้ 3 ชั่วโมง โดยที่มีดอกจันนะครับ หมายความว่า พอเปิดใช้งานปั๊บ 2,800 ลูเมน มันจะ ความร้อนมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สะสมขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้แปลว่ามันจะ 2,800 ลูเมนทั้ง 3 ชั่วโมงนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนิดนึง ตัววงจรไฟฉายเนี่ย เวลาเราเปิดใช้งานที่ความร้อนที่ความสว่างสูงเนี่ย ความร้อนจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อสูงจนถึง 60 องศาโดยประมาณหรือ 65 องศาเนี่ย วงจรของ Fenix เขาออกแบบมาเลยครับ ทุกรุ่นเลย ให้มัน drop แสงลงเล็กน้อยไม่ใช่ 2,800 ตลอด อาจจะเหลือ 2,750 2,700 แล้วแต่เราไม่รู้ตรงนั้น มันจะลดลงไปเล็กน้อย เพื่อให้อุณหภูมิที่เกินเนี่ยเกิน 60 อะไรพวกเนี้ยมันลดลงก่อนนะครับ และ run time ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ พออุณหภูมิลดลงไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากใช้เทอร์โบอีก เราสามารถกดใช้ได้ใหม่นะครับ แต่ว่าเอาง่ายๆว่าถ้าเราเปิดแช่ยาวๆไปอ่ะ3ชั่วโมงเนี่ยมันรวมที่มันลดระดับแสงลงเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้คือ Tactical Mode นะครับ ถัดมาโหมดหลักที่เป็น Duty Mode บ้างนะครับ Duty Mode นะครับ ถ้าเราดูจากสัญลักษณ์สวิตช์นะครับ ก็คือตรงกลางตัวนี้ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ นี่คือ Duty Mode นะครับ ซ้ายมือเป็น Tactical Mode นี่นะครับ ตัว Duty Mode เนี่ยจะมีแสงให้ครบเลยตั้งแต่ Low Medium High และ Turbo นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ Low เขาจะอยู่ที่ 30 ลูเมน เปิดได้เต็มที่เลย 40 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คืออยากให้ดูตรงนี้นะครับ โอเค เข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงการใช้งานจริงเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ สวิตช์กดหลักนะครับ เอาไว้สำหรับเปิดปิด คลิกจมสุด on คลิกจมสุดอีกที off แบบนี้นะครับ on off แบบนี้ หรือ momentary คลิกค้างไว้ไม่ต้องสุด ก็จะเป็น on ปล่อยนิ้วดับแบบนี้เป็นต้นนะครับ คลิก on แบบนี้ได้ ใช้งานเสร็จปล่อยนิ้วส่องเสร็จ ปล่อยนิ้วอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าระดับแสงเนี่ย รุ่นนี้บอกไว้ก่อนมี Memory จำโหมดล่าสุดนะครับ ทั้ง Duty Mode Tactical Mode รวมกระพริบด้วยนะครับ ซึ่งปกติถ้าไม่ใช่ไฟฉาย Tactical เนี่ย Memory เขาจะไม่จำโหมดกระพริบให้ แต่รุ่นนี้พิเศษเพราะว่าเป็นรุ่นที่เป็น Tactical โดยตรงเลย Tactical จ๋าๆเลย เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ Memory จำโหมดทุกระดับแสงเลยนะครับ และก็ทุกโหมดการใช้งานไม่ว่าจะเป็น Duty Mode หรือว่า Tactical Mode นะครับ โอเค ตอนนี้ตัว Flexi Sensor Control ตัวนี้อยู่ผมบิดมาอยู่ที่ตำแหน่งตรงกลางก็คือ Duty Mode นั่นหมายความว่าใน Duty Mode ถ้าใครจำตารางเมื่อกี้ได้มันก็จะมี 4 ระดับแสงให้เราเลือก Low Medium High Turbo 4 แบบเลย พอเรากด on ขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นที่ระดับแสงล่าสุดที่เคยเปิดใช้งานแบบนี้นะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนระดับแสงรุ่นนี้ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมหยิบตัวนี้ออกก่อนนิดนึง แค่เราแตะที่ปุ่มหลักที่เป็นปุ่ม Tactical Mode ตัวนี้นะครับ แตะลงไปเบาๆ 1 ครั้งนะครับ มันจะเปลี่ยนระดับแสงให้เรานะครับ จาก Low ก็จะเป็น Medium นะครับ จาก Medium เป็น High จาก High เป็น Turbo นะครับ ดูนะครับ แตะนะครับ แตะที่ปุ่มหลักตรงนี้นะครับ แตะ1ครั้ง จาก Low เป็น Medium เห็นไหมครับ แตะอีก1ครั้ง จาก Medium เป็น High นะครับ แตะอีก1ครั้งจาก High เป็น Turbo นี่คือ Turbo แล้วนะครับ ถ้าเราปิดที่ตำแหน่ง Turbo ตอนนี้ใช้งานอยู่ Turbo เราปิด off ไปที่ Turbo ปั๊บ เรากดเปิดอีกทีหนึ่งสมมุติเราเปิดแบบจมสุดเลย on ขึ้นมาก็จะเป็นเทอร์โบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า memory มันจำเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนระดับแสงเราก็แตะลงไปอีกครั้งหนึ่งเบาๆมันก็จะเป็นกลับมาที่ low นะครับ สลับไปงี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แตะไป medium high turbo low medium high turbo นะครับ ใช้งานแสงไหนก็เลือกได้เลยง่ายๆเลยครับ อันนี้คือ duty mode นะครับ ปิดไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการใช้ฟังก์ชันของโหมดที่ชื่อว่า tactical mode นะครับ เราก็แค่บิดตัว Flexi Sensor Control ตัวเนี้ยให้ตัวตำแหน่งขีดสีขาวเนี่ยไปที่ตำแหน่ง tactical mode นะครับ ก็คือบิดใช้นิ้วบิดขึ้นไปข้างบนแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ มันก็จะไปอยู่ที่ตำแหน่ง Tactical Mode เรียบร้อยนะครับ พออยู่ที่ Tactical Mode เนี่ยแสงก็จะเหลือแค่ Turbo กับ Strobe อย่างที่บอก เวลาเปิดใช้งานก็ทำได้ 2 รูปแบบเหมือนเดิม กดค้างครึ่งจังหวะ แสงจะติดสว่างที่โหมดล่าสุดนะครับ อันนี้ก็คือเทอร์โบแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าอีกตำแหน่งหนึ่งก็จะเป็น strobe แล้วนะครับ ค้างครึ่งจังหวะเทอร์โบนะครับ ถ้าเปิดใช้งานยาวๆก็นี่ครับเทอร์โบนะครับ ถ้ากรณีที่เราต้องการเปลี่ยนไปใช้กระพริบ strobe บ้าง ก็ทำเหมือนที่เราใช้งานใน Duty Mode เมื่อกี้ได้เลย ก็คือกดแตะที่ปุ่มหลักนะครับหนึ่งครั้งเบาๆนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น strobe ให้เลยทันทีนะครับ กดแตะอีกทีหนึ่งเทอร์โบแตะอีกทีหนึ่งกระพริบ strobe ถ้าเราปิดที่ตำแหน่งกระพริบ strobe ไปปั๊บ เปิดใช้งานมาอีกทีหนึ่งกดค้างครึ่งจังหวะก็ได้ มันก็กระพริบ strobe ให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ Memory จำโหมด strobe ให้ด้วยนะครับ เป็นไฟฉายไม่กี่รุ่นนะครับที่จำโหมดกระพริบ strobe ให้นะครับ ตัวนี้จะพิเศษกว่าไฟฉายรุ่นอื่นๆนั่นเองนะครับ ใช้ง่ายๆแค่นี้เองนะครับสำหรับ Duty Mode และ Tactical Mode นะครับ อยากใช้โหมดอะไรนะครับ ก็หมุน Flexi Sensor Control ไปตรงนั้นตำแหน่งนั้นนะครับ ถ้าเวลาเราพกพาไฟฉายนะครับ เรา ต้องป้องกันไม่ให้มันไฟฉายมันติดเอง อย่างเช่น เวลาเราพกไปใส่กระเป๋า ถ้าเราไม่ lock out mode เนี่ย แน่นอนครับสายยัดไปมันอาจจะมีอะไรมาชนปุ่ม ชนปั๊บติด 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 โชคดี โชคไม่ดีติดค้างแบบนี้ก็ทำให้เกิดความร้อนอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพกแนะนำให้หมุนไปที่ตำแหน่ง Lock Out ที่เป็นรูปกุญแจเสมอนะครับ ก็คือใช้นิ้วบิดไปที่ตำแหน่ง Lock Out Mode นะครับ พอเข้าสู่ Lock Out Mode ปั๊บแบบนี้นะครับ เราก็จะกดเปิดไม่ได้ละ จนกว่าเราจะหมุนตำแหน่งตัว Flexi Sensor Control เนี่ยไปที่ตำแหน่ง Tactical Mode หรือว่า Duty Mode นั่นเองนะครับ ก็จะพร้อมใช้งานเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม บอกได้เลยว่าใช้ไม่ยากนะครับ แค่ทำความคุ้นเคยกันหน่อย หรือว่าใครที่เคยใช้ไฟฉายอยู่แล้วครับ Learning แป๊บเดียวใช้เป็นแน่นอนแล้วก็ใช้ง่ายจริงๆนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการใช้ไฟฉายสไตล์ Tactical ที่ มี Memory จำโหมดที่แบบครบทุกโหมดเลยด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ต่อมาเป็นเรื่องของการชาร์จนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นนะครับ เวลาเราต้องการชาร์จนะครับ เราก็หมุนตัว หัววงแหวนตรงนี้ออกเล็กน้อยนะครับ เราก็จะเจอพอร์ตชาร์จ USB-C ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เอาสายที่เขาแถมมาหรือว่าสายของโทรศัพท์มือถือที่เป็น Android ได้หมดเลยที่เป็น Type C นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมเอา power bank พร้อมสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบชาร์จเข้ากับตัวพอร์ตชาร์จนะครับ เวลาชาร์จนะครับ มันจะมีไฟสีแดงติดอยู่ที่คอไฟฉายแบบนี้นะครับ พอชาร์จเต็มมันจะเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวนะครับ ขณะชาร์จเราจะไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ ใช้เวลาชาร์จประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ โดยประมาณ พอเราชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา ถอดสายชาร์จได้เลย แล้วก็ปิดบิดให้แน่นเลยนะครับ อย่าให้ มันหลวมนะครับ จะได้ป้องกันฝุ่นกันน้ำเข้านะครับ แล้วก็ ฟีเจอร์สุดท้ายก็คือ LED indicator แสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราต้องการเช็คสถานะแบตเตอรี่นะครับ ให้เราคลายแบบนี้แหละ แล้วก็เปิดใช้งานโหมดใดโหมดหนึ่งก็ได้นะครับ แบบนี้ ไฟจะติดขึ้นมา 3 วินาทีนะครับ ถ้าเป็นเขียวติดค้างแบบนี้ ไฟมีเหลือมากกว่า 85%จนถึง 100%นะครับ ถ้าเป็นเขียวกระพริบก็ต่ำกว่า 85 จนถึง 50%โดยประมาณ ถ้าแดงกระพริบก็ควรจะไปชาร์จนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับสำหรับ LED indicator ตัวนี้นะครับ ง่ายมากนะครับเราเสร็จแล้วเราก็หมุนกลับเข้าไปนั่นเองครับ โอเคนะครับ ครบถ้วนเลยนะครับ ทุกฟังก์ชัน TK20R ตัว UE ที่เป็น Camo Desert Tan นะครับ ตัวนี้อยากให้ครอบครองเลยนะครับ สวยมากสวยจริงๆนะครับ ใครยังตัดสินใจไม่ได้ให้ดูในมืออีกทีนะครับ สีเทียบนะครับ สวยคนละแบบนะครับ นี่ครับ สวยจริง ๆนะครับ สวยมากนะครับ สนใจก็เดี๋ยวติดต่อได้เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้นะครับ ลิงก์ของทางร้านหน้าเว็บไซต์ แล้วก็รายละเอียดการสั่งซื้อนะครับ ไลน์ ID @thailightshop นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0642012772 ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ